สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้พี่จูเนียร์ครับกับทีมเกตครับเรามาอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัชราชบพิธครับผมนะวันนี้เรามาดูกันได้เลยนะครับว่าใครครับจะได้รางวัลวันนี้ครับผมนะกับการตอบคำถามห้าข้อห้าร้อยบาทและนี่คือรายการ The Student Game สัญจรเรามารอดูได้เลยจ้าไปเลย เอาล่ะเราได้ทีมแรกแล้วครับผมของที่รอบอครับของที่หน้าราชบพิธครับชื่ออะไรกันก่อนถามกันก่อนชื่ออะไรกันบ้างอ่ะเริ่มจาก
โกครับ
บิงโกครับ
ชื่อพีครับ
พีทครับ
เป้ครับ
เต้ครับ
ชื่อเคครับ
ชื่อเคครับกติกาง่ายๆเหมือนเดิมนะตอบถูกครบห้าข้อได้ห้าร้อยเลยแจกจริงอันนี้แจกจริงๆแต่ถ้าแบบเฮ้ยพลาดข้อไหนก็ตามเนี่ยพี่ให้ร้อยหนึ่ง
ครับ
โอเคป่ะอ่ะลองดูลองดูอ่ะคำถามข้อแรกชอบวิชาอะไรกันก่อน
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษใช่ไหมได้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 อ่ะคำถามง่ายๆเลยคำว่า
คณิตศาสตร์
hot money แปลว่าร้อนเงินใช่ไหม
ใช่
hot money แปลว่าร้อนเงินใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่มั่นใจเปล่าให้ช่วยปรึกษากันได้
ใช่
ปรึกษากันได้สี่คนปรึกษากันได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ตอบว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ถูกต้องอ่าหนึ่งข้อนะหนึ่งข้อนะง่ายๆเห็นไหมบอกว่าคำถามง่ายๆอ่ะไปข้อที่สองเคยดูหนังกันไหมในในโรงหนังปกติดูหนังกันปะ
จริงครับ จริงครับ ดูครับ
ดูอยู่แล้วคำถามครับหนังที่ทำรายได้มากที่สุดในโลกแล้วนะปัจจุบันเนี่ยชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
Avengers Endgame
เอาไม่รู้ปรึกษากันได้เราคุยกันก่อนคนนึงตอบอวตารคนนึงตอบ Avengers Endgame เอาคำถามอะไร
Endgame มันขึ้นขึ้นมา
เอาไง
Endgame ครับ
มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ
ชัวชัวร์เปล่า
นายจับมั้งผม
เอาไงเอาไง
Endgame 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 ผมว่า Endgame ครับ
Endgame เป็นคำตอบที่ไม่ใช่ครับ
อวตาร
คำเดี๋ยวให้เอาอย่างนี้ให้ให้โอกาสให้โอกาสเดี๋ยวให้โอกาสตอบใหม่ตอบว่าอะไรดี
อวตาร
อวตารสอง
ตอบให้ถูกภาคเลยนะตอบให้ถูกภาคนะ
อวตารสอง
ชัวร์นะเอาไปรู้ปรึกษากันได้ปรึกษากันได้ปรึกษากันได้ค่อยๆคิด
มันก็ดัง
ดังหมดเลยใช่ป่ะ
อวตารสอง
อวตารสองชัวร์นะชัวร์ป่ะ
ชัวร์ครับ
ชัวร์นะอวตารสองก็ตอบที่ไม่ใช่ครับอวตารแรก
ก็อวตารเหมือนกันเด็
ใช่อวตารเหมือนกันไม่ละกติกากติกากติกาคือกติกาเอาไปร้อยหนึ่ง
คนละ
ฟรีมันนี่
เอาไปแบ่งกันเอง
ไปนอนเลย
คนนี้โหถ้าให้แบบถ้าตอบถูกเมื่อกี้ได้เลยอ่ะ
อาอาเทปใหม่อาเทปใหม่
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะโอเคครับผมอ่ะที่ถัดไปครับผมนะของที่หน้าราชบพิธวันนี้ครับผมชื่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวถามกันก่อนเลย
ชื่อออกัสครับ
ออกัสครับ
ชื่อกิมครับ
ชื่อกิมครับ
อาดินครับ
อดินครับผมห้าข้อเหมือนเดิมฮะตอบถูกครบห้าข้อได้ห้าร้อยคำถามแรกๆเลยถามง่ายๆก่อนชอบวิชาอะไรก่อนจะได้เลือกคำถามให้เหมาะกับวิชาที่เราชอบชอบวิชาอะไร
คณิตครับ
คณิตจัดไปเอาละโอ้ไปดูคณิตแล้วเมื่อกี้เพื่อนบอกเอ้ยอ่ะลองดูลองดูคำถามแรกคำถามง่ายๆเลยคณิตศาสตร์นะเคยกดเครื่องคิดเลขไหม
เคยครับ
กดเครื่องคิดเลขอยู่บ่อยๆเนาะเคยเห็นปุ่ม เอ ซี บนเครื่องคิดเลขไหม เอ ซี คือปุ่มอะไรครับ
ปุ่มล้างไอตัวเลขอะครับ
ปุ่มล้างตัวเลขมั่นใจเปล่า ชัวร์นะอ่ะถูกต้องอ่าหนึ่งข้อแล้วหนึ่งข้อแล้วไปข้อสองข้อสองเอาวิชาไม่ถนัดบ้าง เอาละเอาละเอาละแต่อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายคำถามไม่ง่ายเลยครับ ใส่แว่นบนโอ้โหไม่มีแก๊งใส่แว่นเลยนี้คำถามไม่ง่ายครับเคยเห็นเพื่อนใส่แว่นเนาะเพื่อนมันมีคนที่สายตาสั้นสายตายาวคำถามไม่ง่าย คนที่ใส่แว่นสายตาสั้นครับสายตาสั้นทำมาจากเลนอะไรครับ
เลนอะไรวะ
เลนอะไรเลนมันมีอยู่ไม่กี่อย่างมีอยู่สองแบบอะ เอาละเลนอะไรสายตาสั้นทำมาจากเลนอะไรครับ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังช่วยๆก็ได้นะ ตอนนี้ตอนนี้คือแบบโอ้โหมือเลนอะไร มันมีมันมีอ่ะมีมีใบมี choice ให้ เลนเว้า เลนนูนเลนกาบกล้วย เอาละเอาละปรึกษาก็ได้ปรึกษาก็ได้
มีเว้า มีนูน
มีเว้ามีนูน
กับกล้วย
มีกาบกล้วย
ไม่ไหว
เลนวายมีเลนวายด้วยป่ะ
เว้าเว้า
เลนอะไร
เว้าครับ
เว้าชัวร์ป่ะ ถูกต้องอ่าสองข้อแล้วสองข้อแล้วเหลืออีกสามข้อเหลืออีกสามข้อ เหลืออีกสามข้ออ่ะคำถามง่ายๆต่อคำถามง่ายๆต่อเคยเห็นใครที่แบบอ่าพ่อแม่เล่นหวยไหม
อ่า
อ่าเล่นเล่นคือพ่อแม่เคยซื้อลอตเตอรี่เนาะคำถามง่ายๆ ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินกี่บาท
หกล้านครับหกล้าน
มั่นใจ
มั่นใจครับ
พวกนี้โอ้โหช่ำชองเรื่องหวยว่ะถูกต้อง เอาละเหลือสองข้อแล้วเหลืออีกสองข้อแล้ว เฮ้ยหายใจเข้าลึกก่อนหายใจเข้าลึกก่อนหายใจเข้าลึกก่อนห้าร้อยเลยห้าร้อยนะ ห้าร้อยห้าร้อยเอาคำถามความรู้ทั่วไปบ้างคำถามความรู้ทั่วไปบ้างเราเคยเราเคยฟังเพลงเนาะ คำถามง่ายๆครับเพลงภาษาอังกฤษที่ร้องกันบ่อยที่สุดในโลกคือเพลงอะไรครับ เพลงภาษาอังกฤษที่ร้องกันบ่อยที่สุดในโลกคือเพลงอะไรครับ
ไม่ Happy birthday
เอาละปรึกษาก็ได้ปรึกษาก็ได้มั่นใจเปล่า
Happy birthday ป่ะ Happy birthday
ไม่รู้ตัดสินใจกันเองตัดสินใจกันเองถ้าถูกนี่คือข้อที่สี่นะ นี่คือข้อที่สี่นะถูกครบห้าข้อห้าร้อยเลยนะ มั่นใจเปล่า
Happy birthday ครับ
ตอบว่า
Happy birthday ครับ Happy birthday Happy birthday
แฮป Happy Birthday มั่นใจไหม
ครับ
มั่นใจไหม มา Happy Birthday คำตอบที่ ถูกต้อง ข้อสุดท้าย ถ้าตอบถูกข้อนี้ห้าร้อยบาท
เป็นเรื่อง
ตอบถูกข้อนี้ได้ห้าร้อยเลยนะ เอาละเอาละ เอาละเอาละอ่าเคยได้ยินหาดใหญ่ใช่ป่ะ เคยได้ยินสงขลาใช่ป่ะเคยได้ยินคำว่าสมิหลาใช่ป่ะ คำถามง่ายๆครับสามคำเมื่อกี้ครับอะไรใหญ่สุดครับ หาดใหญ่สงขลาสมิหลาครับ
อำเภอ สมิลาเป็นเกาะเออ
ปรึกษากันได้ปรึกษาตอนตอนนี้ตอนนี้วิเคราะห์ว่าไงบ้าง
สงขลาสงขลา
สงขลาทำไมคิดว่าสงขลาก่อนถามก่อน
สงขลาเป็นจังหวัดครับ
สงขลาเป็นจังหวัดแล้วแล้วที่เหลือ
ที่เหลือเอ่ออะไรหาดใหญ่เป็นอำเภอ
หาดใหญ่อำเภอ
สมิลาเป็นเกาะครับ
สมิหลาเป็นเกาะใช่เปล่าสมิหลาเป็นเกาะเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
มั่นใจเปล่า สมิหลาเป็นเกาะเปล่าทุกคนจริงสมิหลาไม่ใช่เกาะนะเอาละใบให้สมิหลาไม่ใช่เกาะนะ
เฮ้ยเป็นเรื่อง
สมิหลาไม่ใช่เกาะนะ เอาละเอาละ แต่ไม่รู้แหละไม่รู้จะถูกหรือเปล่า พี่อาจจะปั่นก็ได้
สงขลาเชื่อกูสงขลาจังหวัด
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
จังหวัด สมิลามันอาจจะไม่รู้ เออสงขลาสงขลา
นะ
สมิลาไม่ใช่เกาะ
เห็นไหมตอนนี้ทุกคนกำลังปรึกษากันอยู่นะฮะตอนนี้เดือดกันมากเลยตอนนี้ จะมั่นใจไม่ในคำตอบเดิมป่ะ
สงขลา
สงขลานะสงขลาเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับผม โอ้โหสุดยอดทีมนี้รับไปเลยครับผมห้าร้อยบาทให้จริงๆ ยังยังงงยังช็อกตัวเองอยู่เหรอ ยังช็อกอยู่ใช่ไหม แจกจริง
เฮ้ย
แจกจริงเอาเอาไปเลยห้าร้อยบาทครับผมโอเคบายมาแบ่งกันนะครับเห็นไหมครับเด็กๆครับทุกคนครับตอบคำถามง่ายๆหน้าโรงเรียนอย่างนี้ครับผมนะมาเจอกันที่หน้าโรงเรียนได้นะครับตอบคำถามง่ายๆถูกครบกันห้าข้อครับผมรับไปเลยห้าร้อยบาทเดี๋ยวเรามาดูฮะทีมต่อไปเป็นทีมไหนกัน